ำไมต้องทำแบบนี้ด้วยพ่อแค่เนี่ยทำมินน้อยใจเอาวานะงถ้าไม่กลับมาเหมือนเดิมบ้าจะก็โดนสาวไปตัวย่ยเลยก็แค่ลองชิมอะ่ะม่ฉันสัญญาว่าฉันจะใช้ของเดิมใช่ไหมพ่อใช่ไหมใช่ไหมอร่อนมใสเลยอร่อยไม่เหมือนใครเพราะนมตรามะลิขาวข้นหวานมันไม่มีโรตี นนะยาอยยยากกจจะะะไไไไปอออู่่่ล้้วนนนนนนนัััดตทิงๆเมฉร่อยไม่เหมือนใครเพราะนมตรามะลิขาวข้นหวานมันทิงว่าคําไปหมดเลย เป็นว่าเป็นอะไรอยู่ไปก็ขาดรสชาติจะอยู่ไปทำไมเพื่ทำอะไรผิดอ่ะปล่อยนะไ่ยก็ไม่ปล่อยอ่ะไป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 เนี่ยไปดูลวยให่ว่าทำยังไงอ่ะก็กลัปใช้ของเดิมซ่โน่นอ่ะอร่อยไม่เหมือนใครเพราะนมตราเมลี่ขาวข้นหวานมัน